สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนกลับมาพบกันอีกแล้วนะคะกับรายวิชาภาษาไทยในวันนี้นะคะเรามาเรียนรู้กันในเรื่องอ่านเสริมไม้ดอกในเมืองไทยนะคะแต่ก่อนที่เราจะเรียนรู้กันเราไปดูจุดประสงค์การเรียนรู้กันก่อนค่ะ จุดประสงค์การเรียนรู้นะคะข้อที่หนึ่งนักเรียนสามารถสรุปความรู้จากเรื่องที่อ่านได้ ข้อที่สองนักเรียนสามารถตอบคำถามจากเรื่องที่อ่านได้และข้อที่สามนักเรียนมีมารยาทในการอ่านนะคะ เดี๋ยวเราไปเข้าสู่บทเรียนกันเลยค่ะ ภารกิจของนักเรียนในวันนี้นะคะให้นักเรียนอ่านจับใจความในบทอ่านเสริมไม้ดอกในเมืองไทยนะคะจากหนังสือภาษาพาทีของนักเรียนชั้นป ห้า ในหน้า หนึ่งร้อยหกสิบห้า นะคะครูนุกให้เวลานักเรียนอ่าน สิบ นาทีค่ะให้นักเรียนกดหยุดคลิปวิดีโอไว้ก่อนนะคะแล้วเราก็ไปอ่านจับใจความกันหลังจากที่นักเรียนอ่านเสร็จนักเรียนค่อยมาดูคลิปวิดีโอต่อนะคะไปเริ่มอ่านกันเลยค่ะ เมื่อนักเรียนได้ยินเสียงนี้แสดงว่านักเรียนอ่านจับใจความจบแล้วใช่ไหมคะ เมื่อนักเรียนอ่านจับใจความจบแล้วครูนุกมีเกมตอบคำถามมหาสนุกมาให้นักเรียนเล่นค่ะพร้อมที่จะเล่นเกมหรือยังเอ่ยถ้าพร้อมแล้วเราไปเล่นเกมกันเลยค่ะ เกมของครูนุกนะคะครูนุกจะถามคำถามแล้วให้นักเรียนเลือกคำตอบที่ถูกต้องมาเพียงหนึ่งข้อนะคะโดยมีตัวเลือกสี่ตัวเลือก ถ้าพร้อมแล้วเราไปเล่นเกมกันเลยค่ะ คำถามมีอยู่ว่า บัวเป็นไม้ดอกชนิดใด ตัวเลือกที่หนึ่ง ไม้พุ่ม ตัวเลือกที่สองไม้เถาตัวเลือกที่สามไม้น้ำและตัวเลือกที่สี่ ไม้ต้น เริ่มจับเวลาค่ะ หมดเวลาค่ะเฉลยนะคะ บัวเป็นไม้ดอกชนิดเป็นไม้น้ำนะคะ ข้อต่อไปค่ะ คำถามถามว่ามะลิเป็นไม้ดอกชนิดใด ตัวเลือกที่หนึ่ง ไม้พุ่มตัวเลือกที่สองไม้เถาตัวเลือกที่สามไม้น้ำและตัวเลือกที่สี่ไม้ต้นค่ะเริ่มจับเวลาค่ะ หมดเวลาค่ะ เฉลยนะคะ มะลิเป็นไม้ดอกชนิดเป็นไม้พุ่มนะคะ ไปดูข้อต่อไปกันเลยค่ะ คำถามถามว่า อัญชันเป็นไม้ดอกชนิดใด ตัวเลือกที่หนึ่ง ไม้พุ่ม ตัวเลือกที่สอง ไม้เถา ตัวเลือกที่สาม ไม้น้ำ และตัวเลือกที่สี่ ไม้ต้นค่ะ จับเวลาค่ะ หมดเวลาค่ะ เฉลยนะคะ อัญชันเป็นไม้ดอกชนิดเป็นไม้เถานะคะ ไปดูข้อต่อไปกันเลยค่ะ คำถามถามว่า พยอมเป็นไม้ดอกชนิดใด ตัวเลือกที่หนึ่ง ไม้พุ่ม ตัวเลือกที่สอง ไม้เถา ตัวเลือกที่สาม ไม้น้ำ และตัวเลือกที่สี่ ไม้ต้น จับเวลาค่ะ หมดเวลาค่ะ เฉลยนะคะ พยอมเป็นไม้ดอกชนิดไม้ต้นนะคะ ไปดูข้อต่อไปกันเลยค่ะ คำถามถามว่า ต้นไม้ประจำชาติไทยคือต้นใด ตัวเลือกที่หนึ่ง ต้นลำดวน ตัวเลือกที่สอง ต้นราชพฤกษ์ ตัวเลือกที่สาม ต้นจำปา และตัวเลือกที่สี่ ต้นคูนค่ะ จับเวลาค่ะ หมดเวลาค่ะ เฉลยนะคะ ต้นไม้ประจำชาติไทยก็คือต้นราชพฤกษ์นั่นเองค่ะ เราอยู่ในช่วงสรุปความรู้กันแล้วนะคะ เป็นยังไงบ้างคะนักเรียน วันนี้นักเรียนได้เรียนรู้อะไรกันไปบ้างเอ่ย เราได้เรียนรู้เกี่ยวกับ ไม้ดอกในเมืองไทยนะคะ ที่มีหลากหลายพันธุ์เลย มีทั้งไม้ดอกชนิดที่เป็น ไม้เถา ไม้พุ่ม ไม้ต้น แล้วก็ไม้น้ำใช่ไหมคะ ให้นักเรียนไปศึกษาเพิ่มเติมได้จากอินเทอร์เน็ตนะคะ จบแล้วค่ะนักเรียนทุกคน ไว้พบกันใหม่ในชั่วโมงหน้านะคะ สำหรับชั่วโมงนี้ครูนุกขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ